สวัสดีค่ะทุกคนวัน วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่ม กันเลยนะคะ อ่า อย่าอันนี้คือเป็นพวกอะไรนะไม่ไม่รู้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่า เรา พวก My Melody พวก My Melody นะคะอ่ะเราขอนั่งแบบขึ้นขึ้นแล้วเราก็จะลงลงมานะคะ อ่า นี่ นี่ก็จะเป็นนี้ อ่า นี่มี อ่า ใครอยากได้ตัวไหนเม้นมาได้ ส่วนเราอยากได้ตัวตัวนี้ หรือเราอยากได้ตัวนี้ หรือไม่ก็ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ อ่า แค่นี้ อ่า ใครอยากได้ตัวไหน เม้นเม้นมา เม้นมา อ่ะ แล้วก็กล่องแรก โอ้ย กล่องแรกกันเลยนะคะ โอ้ จะพังก่อนไหมนะ เราไม่รู้อันไหนคือ secret น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อ่ะ เฮ้ย เขาเรียกว่าน้องอะไรอ่ะ น้อง เออ เขาเรียกว่าน้องอะไรวะ เราแกะ เราแกะเลยเนาะ เพราะมันเป็นนี่นะคะ มือมันไปโดนมาเลย แกะเลย น่ารักไหม นี่ น้องน่ารักมากเลยนะ น้อง น้องตัวสีเหลืองๆเราไม่รู้คือน้องอะไร แต่ที่รู้ๆน่ารักมาก อ่ะเราก็จะเก็บน้องใส่ถุงเพราะเรายังไม่มีที่ใส่น้องนะคะ อ่ะ ใส่กล่องเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวน้องแตก เพราะเรามือนี่ มือ มือนี่อยู่ โอ้ย ลงไปแซ่ ถ้าไม่ลงฉันจะตบให้ลงไปแล้วนะ ฮะ กล่องที่หนึ่งไปแล้วจ้า กล่องที่สองนะ กล่อง กล่องที่สองนะคะก็จะเป็น อ๋อ ออกมานะคะ อ่า กล่องที่สองก็จะเป็น อะไรนะ ก็น่ารักสักตัวเลยนะคะ แต่เรายังไม่รู้นะว่าคือตัวอะไร เอ้ย นี่ตัวฟ้าฟ้า น่ารักมาก อันนี้มันน่ารักมากเลยอะทุกคน แกะดีไหม เราจะแกะไหม แกะไหม เราไม่แกะดีกว่านะคะ เพราะเราเสี่ยงไปแล้วตัวหนึ่ง เราจะไม่แกะตัวนี้ โอเค แกะดีกว่า อ่ะ นี่นะคะ ก็เป็น ทำไมน้องเออบุ๋ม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 นี่ เป็นน้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราไม่รู้จักทุกตัวเลย แต่ที่รู้ๆว่าน่ารัก เฮ้ ตาทองทองด้วย โซนสีเขียวหรือเปล่าวะ ตาทองทองอ่ะ นะคะ นี้เราแค่ถามพี่เราดูนะ อ่ะ แล้วก็จะเก็บใส่กล่อง กันเลย นะคะ แต่นี้เราไม่รู้ว่าน้องมีกลิ่นหรือเปล่านะ เรายังไม่ได้ อ่ะ ต่อไปกล่องที่สาม เฮ้ย เป็นตัวที่เราอยากได้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห เป็นตัวที่เราอยากได้ เอาง่ายนะ เราจะแกะทุกกล่องเลย เฮ้ย ตัวนี้มันดูแปลกๆนะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวนี้น่ารักไหม นี่น่ารักมาก อันนี้ โอ้โห น่ารักมาก อยากกรี๊ดแหละ เดี๋ยวแม่ด่าเพราะตอนคืนแล้ว โอเค แล้วก็จะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซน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  โอเค กลับมาแล้วนะคะ เมื่อกี้โทรศัพท์ร่วง อ่ะ ใส่ถุงยากมากเลยไอตัวเนี้ย เพราะว่าน้องหูใหญ่นะคะ อ่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอาน้องลงไปเลย รอด รอดหรือไม่รอด มันบ่ทันเสาหา เจ้ากายใจ ให้ลา อ่ะ ก็เป็น ต่อไปตัวนี้นะคะ ก็เป็นกล่องนี้ เราอยากได้ เราอยากได้ตัวนี้ เอ้ย อยากได้ตัวนี้ อยากได้ไอตัวดำๆเนี่ย เราจำชื่อน้องทุกตัวไม่ได้เลยนะคะ แต่เมื่อก่อนเราจำชื่อน้องทุกตัวได้ แต่ตอนนี้เราจำชื่อน้อง เฮ้ย น่ารักมากเลยอะ แต่นี้ตาทองทุกตัวเลยปะ ไหน มันตาทองทุกตัวเลยปะ เหลืออีกสองกล่องนะคะ นี่เราก็แกะเลย เนี่ยเห็นว่าทุกคนลองสังเกตแล้วคือตาทอง แล้วไม่รู้ของจริงหรือของแท้นะ อ่ะ โอ้ย อื้อหือ แกะยากอะ โอเค ต้องแกะทางนี้นะคะ น้องกลิ่นเหมือนว่าแอลกอฮอล์อะ <laughs> นี่นะคะก็เป็นน้องตาทอง ไม่ใช่น้องปลาทองนะคะ น้องตาทอง น่ารักนะ ง่ายๆ โอ้ย คือเราอะ คือเราอยากจะมานั่งข้างบนแต่ พอเราขึ้นมาข้างบนแล้วมันก็ต้องลงไปนั่งข้างล่างอะ โอ้โห นี่นะคะ ก็จะเป็นกล่องนี้ไปแล้ว อ่ะ สองกล่องสุดท้าย เราจะเก็บไว้หรือว่าจะไม่ให้ทุกคนดูดี อ่ะ อ่ะ กล่องนี้เป็นกล่อง เฮ้ย ได้ตัวที่อยากได้ นี่นะคะ น้องตาทอง ได้น้องตาทองทุกตัวเลย ถ้ากล่องสุดท้ายมัน เราไม่รู้ว่าใช่ secret หรือเปล่านะคะ เพราะเราไม่รู้ตัวไหนคือ secret นี่นะคะ น่ารักมาก นี่ อันนี้ของขวัญวันเกิดนะคะ อ่า พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดเราแล้ว ยี่สิบสาม สิงหา อย่าลืมส่งคำว่า Happy Birthday ด้วยนะคะ อ่า อย่าลืมไปส่งคำว่า Happy Birthday ด้วยนะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นกล่องสุดท้าย นี่นะคะ เป็นกล่องที่เราแกะไป กล่องสุดท้ายเราจะแกะหรือไม่แกะ ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบ อ่ะ ไม่หรอก แกะไหมกล่องสุดท้ายแล้ว โอ้ย เจ็บ แกะไหมกล่องสุดท้าย หรือว่าเราจะเก็บไว้ แกะ เฮ้ย ซ้ำกับไอตัว ไอตัว อุ้ย ซ้ำกับไอตัวนั้นปะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวไหนมันซ้ำไหม ถ้าซ้ำเราจะได้ให้คนอื่น ไม่ ไอตัวนั้นสีอะไร สีฟ้า อันนี้สีม่วงนะคะ น่ารักมาก นี่น่ารักมากเลยน้องสีม่วง ตาทองเหมือนกันนะคะ ตา ต่อเต่าเต่าสระอานะคะ ตาทองนะ ตาทองงอไม่ใช่ อ๋อ นี่ สีม่วง สีม่วงกับสีฟ้า ก็หมดจบครบทีเดียวตายค่ะ อย่าเล่นนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เฉยเฉยเพราะมันเป็นของขวัญวันเกิด แต่อาจจะมีของขวัญวันเกิด อี พี สอง น่าจะมีนะ อ่า เอา เอาอันนี้ไหม อันนี้ไหม อันเนี้ย อ่า ไปด้วยกันดีกว่า อ่า อันนี้ก็เป็นชุด ชุดของเรานะคะ อ่า อันนี้เป็นของขวัญวันเกิด ก็เป็นชุด น้องคลายเบบี้หรือเปล่า ใช่น้องหรือเปล่านะ เราก็เรียกน้องไม่เป็น อันนี้เรียกว่าคลายเบบี้ก็แล้วกันนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ เฉยเฉยอ่าเฉยเฉยเลยนะคะ คือขยะเต็มบ้านเต็มเมืองเฮ้อเอาไปทำได้นะ อ่ะ และสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมเจอ อี พี สองนะ บ๊ายบาย